วันนี้นะครับครอบครัว wangkham family ของเรา มารังสิมาคาเฟ่นะครับเป็นร้านกาแฟชื่อดังของอำเภอพรรณานิคม นะครับ วันนี้กาแฟอร่อยบรรยากาศสุดยอดคลาสสิกเลยเข้ากับเทศกาลคริสต์มาส Day นะครับ ตอนนี้ยังอยู่ในช่วงคริสต์มาสอยู่เดี๋ยวไปดูฉากสวยๆและจักรยานโบราณ นี่
มุมกาแฟ
มุมกาแฟสวยไหมลูก จักรยานโบราณ โอ้ฉากสวย
นี่คือให้นั่ง
ฉากสวยฉากสวย สวยงามทีเดียวครับผม สวยงามทีเดียวครับ บรรยากาศร่มรื่นดีนะครับจัดได้สวย ดอกมงดอกไม้เป็นซุ้มทางเข้า เดี๋ยวไปดูข้างในครับบรรยากาศข้างใน โอ้เดี๋ยวเรามานั่งข้างในดีกว่าจะได้ไม่ร้อน ตึ๊บตึ๊บตึ๊บเอาอะไรดีเนาะ เอาเอสเปรสโซ่ครับเอสเปรสโซ่เย็น เดี๋ยว ผู้หญิงเดี๋ยวเขามาสั่งเอา <laughs> เราสั่งเอสเปรสโซ่ไปแล้ว อุ้ยอากาศหนาวทีเดียว ยังมีโต๊ะใหญ่มากเลย อู้ด้านหลังก็สวยครับ จัดบรรยากาศได้ดีมากเลย ในภายในนะครับ พึกดูข้างหลังเลยพึกสวยไหม
มีเออ
โอ้สวยเลยข้างหลังมีกังหันลมด้วยลูก
พ่อ
ฮะมีแปลงนาด้วย
พ่อ
อันนี้ลาบูบูเหรอ หนูไปสั่งนี่หนูจะกินอะไรไปสั่งไป ครับมีน้ำตกด้วย ไปเราไปนั่งนู้นดีไหมมันจะได้เย็น
พ่อ
ฮะ
หนูอยากได้อันเนี้ย พ่อ
ครับ
หนูอยากได้อันนี้
อะไร จะซื้อเอาดิก็บอกบอกพี่ครับ อืมจัดได้สวยครับจัดได้สวยมาก เป็นซุ้มด้านหลังสวยๆเลย เดี๋ยวไปเดินดูครับ เดี๋ยวจ่ายครั้งเดียวได้ไหม ได้นะเดี๋ยวมีจะมีเขามาสั่งอยู่ ครับ อ่าอ่าโอเค ครับ
ได้แล้ว
เออเดี๋ยวพ่อมาจ่ายครั้งเดียวเดี๋ยวแม่ก็
ดำเหรอ
น้ำอะไรสีดำ
น้ำมันจะกาแฟ
อืม
ได้แล้ว
อืม
ไม่เอา
ไม่เอาเดี๋ยวพ่อจะมานั่งนี่ อ่ามีน้ำตกเลย สวยทีเดียวครับบรรยากาศครับ มันมีโคมลอยโคมลอยที่เขาใช้ไปแล้วเนาะ อันนี้ใช้แรงลมธรรมชาตินะครับนี่ประหยัดพลังงาน แล้วก็มีกังหันลม ด้วยนะครับเป็นลมธรรมชาติ โอ้ตรงนู้นมีที่นั่งสวยๆสไตล์นอร์ดิก โอ้สวยทีเดียวครับเขาทำสวยนะ พื้นที่ก็หลายไร่อยู่นะ พื้นที่ก็หลายไร่อยู่สวย โอ้นี่สวยครับสวย ดูลูกผมก็เดินดูแล้วชอบแบบเนี้ย นี่เรามาร้านกาแฟกันครับ อ้อ อ้อ ไปสั่งกาแฟแล้วเอามาให้พี่ด้วย
พ่อตะข่ายไม่ปลอดภัยป่ะ
เหรอ ทำไมลูก
มันขาดแต่อันนี้ไม่ขาด
เหรออันนี้ไม่ขาด
แต่สิ่งที่งงคือทำไมมันขึ้นเนินแบบนั้น
ขึ้นเนินก็ได้ลูกเอียงอย่างนั้นก็ได้
ก็ คือว่าเราตั้งใจจะ
ไอตัวข้างล่างมันขาดแล้ว
ก็คือว่าเราตั้งใจจะมา โลกวิสาแต่ว่าเรามาถึงนี่
ไม่ต้องกลัวลูกมันไม่ขาดหรอกหนูเบาๆเอง
เดี๋ยวพอถ่ายนี่หน่อย
ไม่ใช่อันนั้นแหละพ่อ
เอาเลย
ไม่ค่ะอันนั้นขาด
เอาแล้วออกมาทำไมเดี๋ยวจะนั่งรอตรงนี้เด้อ นั่นไงนั่นไง ไปสั่งกาแฟไปแล้วเมื่อกี้ก็เห็นว่าจะกินกาแฟแล้ว
เราสั่งอะไร
ก็สั่งอะไรวะเอสเปรสโซ่
จ่ายเงินแล้ว
เย็นเย็นยังยังรอจ่ายครั้งเดียวบอกเขา
มาเปิดให้หน่อยเปิดให้หน่อย
แล้วค่อยชี้นั่งรอตรงนี้มากินไปเลย
เอาไปทำเอาไปทำอยู่บ้านสวน
เออบ้านสวนพี่ซื้อที่แล้วไง
ในเมืองไงคะตรงทางในเมือง
นี่นั่นแหละในริมเมืองลงไปดูแล้วไม่รู้ตรงไหนเมื่อกี้นี้ เขาไม่ปักหลักไว้เราก็ดูไม่ออกเลย
เขาบอกว่าปักหลักไว้เฮ็ดเป็นเขตแด
ต้องเอาโฉนด ไม่ต้องต้องดูในโฉนดนะแล้วก็
โฉนดยังยังบ่ได้จ่ายเงินยังบ่ได้โอน
น่าจะเท่านี้แหละน่าจะเท่านี้แหละแปลงเนี่ยยาวๆเนี่ยน่าจะได้อยู่
ไม่ค่ะยี่สิบเมตรยี่สิบเมตรคูณยี่สิบเมตร
อ่า
ฮอดอยู่บ้าง
ไม่ถึง
ประมาณ
มันก็จะยาวเลย
มันหน้าสิบเองนะนี่หน้าสิบเมตรเลยเนี่ยค่ะ
อันนี้ อันนี้ทางทางกว้างมันประมาณสิบเมตรอันนี้ครับอ่า
สิบเมตร สิบสองเอาแต่มันน่าจะยาวลงไป
ทางยาวเนี่ยยี่สิบ ทางยาวยี่สิบอันนี้ มันก็กว้างอยู่หรอก นะ
ต้องดูว่ามันได้สี่เหลี่ยมผืนผ้า
เราจะไปนั่ง
ไปนั่งหูนั่งทำไมนะ
ไปนั่งนู้นปะเออนั่งนู้นก็ได้
ไปไปกินข้าว
สวยไหมลูกสวยไหมคุ้มค่าไหม
ถ่ายหน่อย
มันเป็นทาง
เอานั่งไปจ่ายไปไปจ่ายกาแฟพ่อ
นั่นไงให้พ่อสั่ง
พอถ่ายหน่อย
หน่อย ก็ถ่ายอยู่นี่ไง
เขาต้องจัดได้แบบ
เป็นไงชอบไหม
จ่ายหรือยังอันนี้ของไอ้พึ่งน่ะ
ยังยังยังรอจ่ายคนเดียว
เออแม่สั่งน้ำให้กินหน่อย
มันแดดลูกมันแดด
อ่า อ่านั่งดิตกตุ้ยลงให้หน้าเลยยุงเลย
บเอาขึ้นได้มาติ
ไอ้ก็ว่าจะเฮ็ดไปดิละไอ้บ่ถมที่ดอกไอ้สียกพื้นสูงแบบนี้ เห็นไหม
ให้มันมีทอง
ไม่ไม่กลัวน้ำมันท่วมต้องยกขึ้นอีกเพราะว่ามันเป็นท้องนา
ไม่ไม่ยก
นาแบบนี้แหละ
ไม่ไม่ก็เสริมคานทำเป็นคานสองชั้นไง
ใช่เอาเสาขึ้นสูงสูง
เออ
อืมเป็นสะพาน นี่เนี่ยเนี่ยเกิดไอเดียเลยเนี่ยสังกะสีเก่านี่ก็ได้นี่
เออ
แล้วข้างในเราก็บุแผ่นนั้นนะแผ่น เอามันก็สวยก็วันใด
คาเฟ่ไง
บ้านสไตล์คาเฟ่เนาะ
แม่ไปสั่งน้ำเลย
สวยครับสวยเพื่อนๆมีน้ำพุด้วยทางนู้นตุ๊ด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  อ่าที่นั่งนี่เก๋ไก๋ดิ
งงว่าทำไมเขาเอาเดินสะพาน
อ่าเขาก็ทำให้มันดูดีโอ้ยตรงนี้มีดอกไม้สวยเลยเป็นดอกไม้จริงนะครับ เราปลูกสวยมากเลยเฟื่องฟ้านะ เฟื่องฟ้าหลากสีสัน แล้วก็เป็นดอกไม้เมืองหนาวอีก ไม่รู้ต้นอะไร ไม่รู้ชื่อมันเราไปกินก๋วยเตี๋ยวกันครับ อ่ามีประตูด้วยเหรอลูก อ่าประตูทางเข้าด้วย ประตูโบราณสวยทีเดียว อ่ะ ปิดประตูเปิดประตูโอเค ขอบคุณนะครับที่รับชมรับฟังโอ้ยซุ้มนี่สวย มีร่มมีต้นไม้ด้วยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ